จิ๊บเนี่ยลดความอ้วนยังไง คือต้องบอกก่อนว่าจิ๊บเป็นแม่หลังคลอดนะคะ ที่คลอดลูกออกมาแล้ว สี่ ปีน้ำหนักไม่ลดนะคะ น้ำหนักค้างอยู่เยอะมากๆเกินมาเป็นแบบ สิบ กว่าโลนะคะ เพราะว่าเราก็ enjoy มากๆ แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารอร่อยมาก แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ หลายคนถามว่าจิ๊บยังทานแคลลิฟอยู่ไหม ตอนนี้คือยังทานอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะหนึ่งจิ๊บไม่ชอบออกกำลังกาย จิ๊บคุมอาหารเองตลอดไม่ได้นะคะ จิ๊บก็เลยเหมือนทานแคลลิฟไว้เป็นตัวช่วย เพราะว่าสิ่งที่จิ๊บสังเกตเห็นชัดเลยก็คือว่าเวลาที่จิ๊บใส่นาฬิกาวัด heart rate เนี่ย แล้วจิ๊บไม่กินแคลลีฟเนี่ย จิ๊บจะรู้เลยว่า heart rate จิ๊บอะเวลาที่จิ๊บออกพาลูกออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านตอนเย็นน่ะ การเผาผลาญมันไม่ได้ดีเท่ากับตอนเรากินแคลลีฟ พอเวลาเรากินแคลลีฟเราจะรู้เลยว่าแคลอรี่ที่เราเผาผลาญได้มันเยอะกว่านะคะ ทำให้คนขี้เกียจอย่างจิ๊บเนี่ย happy มากที่จะกินแคลลีฟต่อไป จิ๊บก็เลยตื่นมาปุ๊บเนี่ยจะทานแคลลีฟก่อนเลยนะคะ สองเม็ดค่ะ รอหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกินข้าวสิ่งที่ได้นะคะ น้ำหนักจิ๊บลงเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าต้นเดือนไปจากตอนต้นเดือนกับตอนนี้น้ำหนักลงไปอีกหกขีด แต่ถามว่าหกขีดเองหรอทำไมน้อยจัง คือเราลดลงไป สิบสองกิโลแล้วนึกออกใช่ไหมคะ น้ำหนักหลังจากนั้นมันก็จะช้าลง แต่หกขีดที่ได้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหนึ่งนะคะ ขาจิ๊บเนี่ยเล็กลงไปเยอะมากๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจิ๊บยืนขาติดกันนี่คือยืนเท้าติดกันอยู่นะคะ ถ้ายืนเท้าติดกันอย่างเงี้ยขาจิ๊บไม่มีช่องลมนะคะ เมื่อก่อนคือแบบเบียดเลย แล้วก็เอวเนี่ยเล็กลงไปมากๆนะคะ อ่ะให้ดูเอวแบบจากด้านตรงก่อน คือเอวเนี่ยเล็กแบบลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสะโพกของจิ๊บเนี่ยมันเท่านี้อยู่แล้ว มันลงไม่ได้เพราะว่าเคาะไปเนี่ยก็คือกระดูกสะโพกเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเอวด้านข้างเนี่ยของเราเนี่ยก็เล็กลงบางลงแบบหมดเลยทั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกได้เลยว่าแคลลีฟเนี่ยเขาทำให้ไขมันเนี่ยมันหายไปทั้งตัว ถ้าเกิดใครคิดภาพไม่ออกนะว่าจิ๊บแบบเมื่อก่อนอ้วนหรออ้วนขนาดไหน เดี๋ยวไว้จะใส่รูปตอนท้ายให้ดูนะคะ ว่าตัวเองอ้วนขนาดไหนนะคะ คือจะบอกว่าความผอมลงอะไรก็ตามเนี่ยมันคือความพอใจส่วนบุคคล จิ๊บอะพอใจที่จะมีรูปร่างผอมลงแบบนี้นะคะ ก็จิ๊บก็จะทานแคลลีฟตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ จิ๊บก็จะตบท้ายด้วยการทาน plant protein เพราะว่าหลังจากพาลูกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเราก็จะกลับมากิน plant protein แทนมื้อเย็น เพราะว่าเราอะให้ความสำคัญกับเรื่องของการชะลอวัยตอนเย็นนะคะ เลี่ยงได้จะไม่ทานอาหารเย็นนะคะ จะทานเป็นตัวนี้พอย่อยง่ายๆ เพื่อฝึกร่างกายให้รู้จักการย่อยอาหารตลอดเวลาจะไม่อด จิ๊บลดความอ้วนแบบไม่อด ลดแบบกินครบ แต่กินในปริมาณที่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีปัญหาลดน้ำหนักไม่ได้ ไม่ชอบออกกำลังกาย น้ำหนักค้างจากหลังคลอดนาน แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรก็ตามนะคะ ลองใช้แคลลีฟเป็นทางเลือกหนึ่งเลย เพราะว่าจิ๊บเปลี่ยนได้ ทุกคนเปลี่ยนได้แน่นอนค่ะ
และนี่คือรูปก่อนที่จิ๊บจะลดน้ำหนักนะคะ พยายามออกกำลังกายมาหลายวิธีก็ไม่สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ สุดท้ายก็คือมาจบที่แคลลีฟจริงๆค่ะ เห็นได้เลยว่าอ้วนทุกส่วนจริงๆค่ะ